กดติดตาม Auto Review Hub ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณวางใจได้สำหรับข้อมูลเชิงลึก และรีวิวแบบตรงไปตรงมาวันนี้เราจะพาไปพบกับ สองพันยี่สิบหก Thairung Transformers SUV รถ SUV ดีไซน์ล้ำอนาคตที่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับวงการออกแบบมาเพื่อสร้างความประทับใจทั้งในด้านรูปลักษณ์ และสมรรถนะตัวถังภายนอกดูแข็งแกร่งเส้นสายเฉียบคม ท่าทางกว้างขวางพร้อมลวดลายไฟเลดที่โดดเด่น และสะดุดตาด้านหน้ามา พร้อมกระจังขนาดใหญ่ประกบด้วยไฟหน้าเพรียวคมด้านข้างโชว์ซุ้มล้อที่บึกบึนและเส้นโค้งที่ดูพลิ้วไหวล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ช่วยเสริมความสปอร์ต พร้อมความสูงจากพื้นดินที่เหมาะกับการขับทั้งในเมืองและออฟโรด ใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบหก Thairung Transformers SUV มา พร้อมขุมพลังให้เลือกหลายแบบเริ่มจากเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังเหลือเฟือสำหรับการขับขี่ประจำวัน ไปจนถึงรุ่นท็อปเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สาม ศูนย์ ลิตรเสริมด้วยระบบไฮบริดให้แรงม้า และแรงบิดสูงเพียงพอสำหรับการลุยทางโหด และวิ่งทางไกลด้วยความเร็วสูงจับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับโหมดขับขี่ได้อัจฉริยะทำให้เปลี่ยนการขับจากถนนในเมืองไปสู่เส้นทางวิบากได้อย่างราบรื่นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้เกาะถนนและทรงตัวดีเยี่ยมพร้อมระบบช่วงล่างที่พัฒนาให้ทั้งนุ่มนวลและควบคุมได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารเน้นความหรูหราเทคโนโลยี และการใช้งานจริงเบาะหนังพรีเมียมออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ความสบายสูงสุด แม้เดินทางไกลแผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบสอง นิ้วจับคู่กับจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูงขนาด สิบห้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียง และการนำทาง เอ ไอ ทำให้การขับขี่สะดวกขึ้นเสียงจากระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางพรีเมียมเพิ่มอรรถรสขณะเดินทางพื้นที่เก็บของและการจัดที่นั่งแบบยืดหยุ่นทำให้พร้อมสำหรับทั้งทริปครอบครัวและการผจญภัย ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอดระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยให้จอดรถง่ายขึ้นโครงสร้างตัวถังแข็งแรง พร้อมจุดยุบตัวที่ออกแบบเพื่อปกป้องผู้โดยสาร หากเกิดอุบัติเหตุ บนท้องถนน SUV คันนี้ให้ความสมดุล ระหว่างพลังความคล่องตัวและความนุ่มนวลพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำระบบเบรกมั่นใจ และอัตราเร่งกระฉับกระเฉงไม่ว่าจะขับในเมือง หรือออกทริปออฟโรด สองพันยี่สิบหก Thairung Transformers SUV ก็ยังคงความมั่นคง และมอบประสบการณ์ขับที่เร้าใจและปลอดภัย สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Thairung Transformers SUV ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของสไตล์ นวัตกรรม และความอเนกประสงค์เหมาะสำหรับผู้ขับที่ต้องการสมรรถนะความสบาย และฟีเจอร์ล้ำสมัยครบในคันเดียวกดติดตาม Auto Review Hub เพื่อรับรีวิวและข่าวสารรถรุ่นใหม่ๆ ก่อนใครเตรียมเครื่องให้พร้อมแล้ว เจอกันบนท้องถนน